outdoor ไหนฮะ
อรัญประเท
นี่เฮียเวลากี่โมงเนี่ยโอ้บ่าย
ศ
3เองเพิ่งจะบ่าย 3
ไป3:39
ไม่นานไม่นานไม่นาน
อันนี้มันครึ้มฝนตกเฉยๆเนี่ยครึ้มฝนจะตก
บ่าย 3 <laughs> ก็คือเราจะไป ทำอะไรนะ
กระสอบครับดูกระสอบนะ
ไปดูกระสอบเสื้อผ้านะครับ
กระสอบเสื้อผ้านะ
ก็เดี๋ยวอนาคตเราจะมี <coughs> ขายเสื้อผ้าอย่างที่บอกนะครับ ก็ถ้าใครแบบดูก็ติดตามอยากซื้อก็สนับสนุนได้นะ เพราะว่า
ตัวละ20 กว่าบาท30 กว่าบาทไม่แพงเราขายไม่แพงเลย
ขายไม่แพงนะครับเพราะว่า
เราเน้นคุณภาพ
แบบยังไงล่ะถ้าแบบอยากสนับสนุนช่องถ้าใครชอบนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เราแบบมีรายได้ในการไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับ
ใช่ ยื่นหมูยื่นแมว
ก็คือเราได้เงินเนี่ยไม่ได้เอาไปใช้ <laughs> ซื้ออะไรเฮียอะไรหรอกก็คือมาทำคอนเทนต์ต่อนะครับ
ใช่
ทำคอนเทนต์ต่อให้ท่านผู้ชมแบบได้ดูแต่ถ้ามันดังเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ค่อยซื้อไล่ทีหลังนะครับ
ถูก
<laughs> ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปรับพี่คนหนึ่งก่อนพี่ไผ่นะครับ
ใช่ครับพี่ไผ่นะพี่
EP ไหนไม่รู้ <laughs> ดองไว้อยู่
EP ไม่รู้ว่าจะมาหลังหรือมาก่อนกันนะ
แม่งดองเค็มไว้อยู่ตอนนี้
เราเพียงไม่อยู่
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าจะได้ไปอะไรจะอะไรทุยอรัญประเทศเนี่ยมันผมไม่เคยไปนะแต่ว่าผมชอบชื่อมันมากเลยอรัญประเทศ
อ้าว กำลังคิดอะไรตอนนี้ครับอยู่กับ
เนี่ยกำลังเอา หมาขึ้นไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ผู้ร่วมขบวนการนะ คือจะมารับอีก2 คนกับ1 ตัว นะ
เดี๋ยวเราจะเดินออกไปถ่ายอยู่
ตัวที่จะกระโดดงับคอผมเนี่ย เนี่ยทำงานตั้ง3 เดือนแล้วแม่งยังไม่ชินอยู่
ต้องเลี้ยงพวกนี้ต้องแรงถึงจริงๆนะครับ ถ้าแบบว่าอันนี้จริงๆนะ
ไอเราก็ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าอะนะ
ข้างนี้ดีข้างนู้น
เราก็ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะแบบหมามันกี่โลกันนะ วันนั้น
เอาสาระก่อนเลยเฮีย
นะ
คนที่เลี้ยงหมาพันธุ์ใหญ่เนี่ยควรจะคุมหมาให้ได้เพราะว่าถ้าคุณคุมไม่ได้มันไม่มีใครคุมได้แล้วนะนอกจากคุณ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันเชื่อฟังแต่คุณถ้านั้นเวลาคุณแบบเลี้ยงพวกเนี้ยต้องแบบโหต้องมีแรงระดับหนึ่งอะที่จะหยุดเขาไว้นะเพราะจะเห็นหลายคลิปมากที่ต่างประเทศเขาบอกว่าไปดราม่าแบบทำไมคุณหยุดไม่ได้ผู้หญิงตัวเล็กๆเลี้ยงเงี้ย
ใช่
มันก็ควรจะเลี้ยงให้เหมาะกับตัวเองนะครับ แล้วคือจะพากันนอนอยู่ข้างหลังนะพี่สองคนพี่สากับพี่ไผ่
แค่ขาไปนะเพราะว่าน้องเขากลัวน้องเขากลัว
น้องกลัวเพราะต้องอยู่ใกล้น้องตลอดนะ
มาขึ้นไปก่อนเลย
อันนี้พี่สานะครับจะไปด้วย
ทำไมฟังกล้องครับ
นี่ ไลฟ์สดประจำบ้านนะ
สากับพี่สา
ใครชอบเจ๊เด็ก
บ้าน ที่สา
แล้วก็เสื้อผู้หญิงนะครับก็
ใช่
ติดตามเขาได้ ส่วนเราก็
ไม่เป็นไรเก็บไว้
ลุงตุงนาง
<laughs> เราเรื่อยๆใครครับ
เราขายอะไรขายขำ อย่าลืมนะแข่งขันนะเดินทางทุกครั้ง
พร้อมนะพี่
It's beautiful city I got peace stay I want to I need you God don't take It's beautiful city I got oh. What the fuck? ตอนนี้เราก็มาแวะปั๊มเหลืออีกประมาณ300กว่าโล ตอนนี้พลขับเริ่มมีอาการ อยากโชว์กล้าม ขอสัมภาษณ์คนนั่งข้างหลังนะ
หนาว
หนาว
เกิน
พี่สาเป็นไงบ้างครับ
หนาวครับ
โอ้โห ไอ้ตูบ ผมไม่อยากคุยแบบเดี๋ยวเห่าเนี่ยมิกพร้อมแล้วนะ จริงมิกพร้อมแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
ขาดตัวหลักมันนะ
ใจเย็น
ขาดพระเอกอะ
ขาพระเอกอันเนี้ย
ขาดพระเอก
นะสงสารคนข้างหลังชิงช่องแล้วก็
The Bluetooth device
ใช่
is connected successfully.
ซื้อบลูทูธ
JBL นะครับเนี่ย
JBL นะนี่ JBL นี่เช็คระบบใช้ได้อยู่ครับใช้ได้
ตึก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  พอถึงสถานการณ์จริงใช้ไม่ได้ตายหาแล้ว
ดึงจนพังเลยใช้ไม่ได้
เออ
ตีสอง กี่นาทีวะ ตีสองสิบสามนะเพิ่งจะตีสอง
ต่อไปบนถนนหมายเลข 2044 อีก 20 กิโลเมตร
ตามจริงใครเชื่อมบลูทูธได้ก็แนะนำให้เชื่อมนะเวลาแบบเดินทางมันแบบกระตุ้นเราบางทีเราขับเกินมันก็จะบอกเราด้วย
ตื่นตื่นตื่น
อะไรเฮ้
เอ้ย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 
อันเดโบลาลาซิโดโบตูเรโด
เอ้ย
เอลาบโนเอโอปะกำนำซา
โอปากังน้ำใจ กังน้ำใจเอ้ย เร็วมากเลย
โคตรเหนื่อย แต่มาถึงเร็วมากตอนนี้7 โมง กี่โมงวะ
ถ้าแบบว่าขับจริงๆแบบไม่ได้พัก
7:21กับระยะทางประมาณ500 กิโล ตอนนี้เรามาถึงนะมันเป็น เหมือนแหล่งโกดังเป็นโกดังเลยอ่ะไม่ใช่แหล่งโกดัง เนี่ยโกดังเรารอโกดังเปิดนะประมาณ9 โมงก็จะมีเวลาพักประมาณ2 ชั่วโมงตอนนี้เติมพลัง
หิว
เรื่องขนม
ยังไม่พักเลยเนี่ยขับรถตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งอ่ะ
อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็เช่ารถนะรถมังกะไซ ก็แวะดูตามโกดังฮะ ก็โกดังมันเยอะมากเลย แต่สอบถามพี่ไผ่แล้วว่าจะเอาอุปกรณ์คอมมาประกอบได้หน่อยไม่มี อยู่นี่มันเป็นแบบว่านำเข้าเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่
ของใช้
ของใช้จุกจิกเล็กน้อย
ของใช้ที่เป็น
แต่ก็ยังขาใจมันต้องมีสิวะโอ้โห ขับเข้าไปในเมืองเมื่อกี้
คนแบบนั้นเยอะ
ภาพอินเดียมันขึ้นมาเลย <laughs> คือมันเป็นโกดังใครโกดังมัน
ใช่ก็เป็นการเช่ามันเป็นการเช่าโกดัง
เป็นการเช่าใช่ไหม
มึงลองคิดดูกูไม่ได้มองสนใจจุดเกี่ยวกับการเช่าการอะไรนะกูสนใจเนี่ยใครเป็นเจ้าของอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่มองว่าเนี่ยใครคือเจ้าของเพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะ
ใครเป็นเจ้าของการเช่า แล้วประเด็นคือเช่าอันนึงมันไม่ใช่หลักพันหรอก
เออ
มันเป็นหลักหมื่นอยู่แล้ว
เออ
เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเ
แล้วดูมีเยอะมาก
ป็นร้อยอ่ะ
แล้วกระดัง
อ๋อเออรองเท้าเว้ย
เฮียมีเบ็ดด้วยว่ะ
วันไชน่ายูยอร์กเอ็กเพรส
มีเบ็ดด้วยขอแวะแป๊บ
เออ ของข้าชอบเฮ้ยมันขายเบ็ดได้นะ
เออเนี่ยมีเบ็ดด้วยขอดูแป๊บ
เป็นเสื้อ
เออ เบ็ดคือน่าสนใจมากเมื่อกี้เห็นหลายตัวอยู่นะครับ โอ้ยแต่มันมีเบ็ดมันต้องมีคอมสิมันจะไม่มีคอมโอ้โหเดี๋ยวผมขอสำรวจโกดังก่อนนะถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายมาเมืองมันใหญ่นะใหญ่มากนะแต่
โอ้ถ่ายแล้วใช่ไหม
ถนนมันแบบ โล่งๆแล้วก็ มีความเป็นอินเดียเล็กน้อย <laughs> ไม่เล็กน้อยอ่ะคือเราต้องสวมวิญญาณนักบิดอินเดีย
100 ตัวเหมือนกัน กองละ10ไง
อ๋อ
100 ตัวเหมือนกันก็จริงกูชอบนะเว้ย
สีนี้สวยอ่ะ
สีมันสวยมากสีมันสดมากเนาะ
กับ ตัวนี้นี่
เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาซักมาแล้วเนี่ย
นิน
เออนี่กระสอบเท่าไหร่ <laughs> ดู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  ดู ดู
เนื้อผ้าค่อนข้างดีนะ
สวยนะ ดีเลย
อันนี้เตะตา
อันนี้เปิดตามมา
การนี้อันนี้ก็สวย แต่อันนี้นี่ออกแนวทหารชอบมาก
นี่ อันนี้
อันนี้ชอบส่วนตัวนะไม่นะ
คนป่า
คนป่าเฮียอะไรอินเดียแดง
เฮ้ย ไอเดียได้ใช่
ไอ้เฮียเรียกซะเสียชื่อคนป่าอ่ะ
อ่ะ
ทั้งวันแล้ว
ทั้งวันแล้ว
ไอ้เฮียจน
ไม่เป็นไรหรอก
ดำแหล่พี่ไผ่ก็ได้มาแล้วนะ
ฮะ
ไม่หรอกพี่ก็คือเอา
ได้มาแล้วได้ตัวที่อยากได้แล้ว
อันใดก็เข้าไปข้างในก็คือ
หน้าพี่แดงแก่เลยด้วย
โคตรร้อน เมื่อคืนเป็นไง
มันร้อน
ไม่เว้ยมันมี
พี่หนาว
มันร้อนนะ
กระสอบตัวหนึ่งโคตรโดนใจพี่เลยนะ
อืม
คือแบบชอบเลย
อืม
แต่45คิดเฮ้ย200ตัว30,000เรียกเลี้ยวเลย
ไม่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 นะไม่นะ
ไม่
ไม่น่าซื้อหรอก
ในนั้นน่ะคือว่าที่เขาคัดนะเป็นงานไซส์ใหญ่หมดเลย
อืม
และอย่างเขาการันตีเลย20ตัวลิขสิทธิ์อ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยดีนะ
ดีมาก
แต่เราไม่มีความรู้ไม่รู้ว่าเราจะโดนต้มหรือเปล่าถูกปะล่ะ
ใช่ ขนาดราคาแค่นี้ยังรู้สึกว่าแพงเลย
เออ
เพราะเรามือใหม่เรายังไม่มีความรู้ขนาดนั้น
เออ
พี่มองว่า
แต่มีพี่สาอยู่
พี่มองว่า
เรามีพี่สาอยู่
พี่มองว่า 30,000
พี่สารับจบ
พี่มองว่า30,000มันราคาจิบจิบถ้าเทียบกับไอ้นั่นอะ
โอ้ย
เมาเทนอะ 80,000
นี่กระสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ดูกันทีหลังว่ามันเป็นลายยังไงอะไรยังไงใครสนใจเอฟได้นะอันนี้เป็นกระสอบของพี่สาเขาสองคน
อาหารกะไห่ของกินกะไห่ ยังมาเฮาอยู่ บ่ไห่แล้วนะบ่ไห่แล้วนะ
มันจ้องแต่มึงจริงๆเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้าน มาประมาณนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะไม่รู้จะได้แวะหรือเปล่า ไป ผลประกอบการสอบด้านหลังตึมๆมองไม่เห็น เป็นไงฮะวันนี้
ยังไม่ได้นอนเลยนอนไปแล้วนี่หว่า
นอนแล้วนิดหน่อย
ยังนอนอีก
กำลังเดินทางกลับนะ แล้วก็พี่สากับพี่ไผ่
บ้านคอลึกบ้านคอลึก
เดินทางข้างในแล้ว เดินทางข้างในแล้วหลังจากนั่งตากลมหมอกเมื่อวาน โอ้ขนาดเอาไปเยี่ยวให้เสียยังหนาว
ใช่หนาวมาก
ไม่มันได้อารมณ์พี่เป็นนี่เนี่ยกัปตันอเมริกา เหมือนโดนแช่แข็งอยู่อะแล้วเผลอเจอแดดแล้วเหมือนเกิดใหม่อะ
โอ้
เห็นแต่หุ่นอะไรไม่รู้นั่งอยู่ข้างๆนั่งเอาหัวเอาไปข้างๆพี่ไผ่
ใส่หมวกไหมพรม
แต่อยู่นี่ร้อนร้อน เหลือแค่3 ล้อ
น้องของแท้
บอกเลยว่าอารันไม่มีอะไร
มองผมเห็นใช่
นอกจากเสื้อ
家まで送ってもらいたいの。今夜満たされてたいの。できれば君にちょっと濡らしてほしいの。酔いで寄りたいの。ごまかしてキスしたいの。君と。
บันทึกพฤติกรรม นี่ตัดปาดมา
บอกว่าตัดไปหรือว่า
ปาดปุ๊บปาดไปปิ้วนู่นนะ
ตัดไปขวาสุดหรือเปล่า
ปาดดิมึงกล้าปาดดิหน้าไหนกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่จริง กูใจดีเฉยนะ ก็ถ่ายเลยเหรอ ช็อตกูใจดีแม่นั้นจูช็อตกูด่าเขาอันนี้ถ่ายโอ้ กูใจดีมากเลยเขาตัดตั้งแต่เลนซ้ายมาขวาสุดเลยเนี่ย
แก้ตัวไปเรื่อย
เกือบแล้วเกือบโดนไปถามอันนั้นแล้วเกือบแบบ ไม่ให้ไป
โจจามีจามโลคายเนปูนปูนโซนึกมา
ยังไม่ได้นอน เจอตาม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 มา ตามตามตามมา ตามตามตามมา
วันนี้เราก็กลับมาจาก อะไรวะ
อรัญประเทศ
อะไรประเทศนะครับ กลับมาจากอารันแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปจัดมาหนึ่งถุงนอนๆ
นะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ได้งานอะไรกันบ้างนะครับไม่ต้องไม่มีแล้ว
เนี่ยเล่นกล้ามมาเพื่อสิ่งนี้
ขาดแล้วมันขาดแล้วมันขาดแล้ว
เหนื่อย เฮียไปกลับวันเดียวเลยเนี่ยโอ้ยสัตว์ปลาตัวแรก
ไอ้เหี้ย ตัวแรกก็ ACDC แล้ว
เฮียเฮ้ยเฮียดูดิเฮ้ยซ้ำเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย
ACDC ตัวแรกเฮ้ยไซส์
ซ้ำ
เหี้ย oversize เลยนะเนี่ย
โอ้ใสว่ะ
เฮ้ยมันเป็นแบรนด์หรือเปล่าอันนี้คือพวกผมไม่รู้ว่าอันไหนแท้อันไหนเทียมนะ
เฮ้ย ไม่รู้
แต่ว่ามันก็มีเหมือนจะเป็นโลโก้ติดมาเนื้อผ้าก็ค่อนข้างสวยงาม
อ่า เออสามตัว
แล้วดูลายค่อนข้างชัด
ลายใหม่มากเลยนะ สวยมากเลยนะ
เนี่ยดูใกล้ๆครับ ลายชัดมากไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะพยายามแบบติดไฟเยอะๆอยู่
เนี่ย มัน สามตัวแฝดกันเลยสามตัวเลยเนี่ย
แต่เหมือนจะคนละไซส์หรือเปล่าเหมือนจะคนละไซส์นะ
เฮียแค่อันนี้ก็รู้สึก น่าใช่ไหมเนวาน่าจริงด้วย
เดวาน่า
นี่ซ้ำอีกแล้ว
อ๋อ เนวาน่าแต่ผ้า
ผ้าดีมากเลยนะ
มันดีนะ
ผ้ามันเป็น cotton เลยอ่ะ
มันเป็นผ้า cotton นะครับ
ผ้า cotton ที่เป็นแบบนุ่มๆมีน้ำหนักหน่อยอันนี้ก็สวยนะ
แต่อันนี้ไม่เป็นสีดำอันนี้เป็นสีดำนะ นี่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไลฟ์สดอันนี้ไม่รู้แท้ไม่แท้นะฮะแต่ว่ามีรูปฮาร์เลย์ตรงกลางเท่
ตาตีได้ ตาตีได้ตาดีได้
ตาดีได้ตาร้ายพวกกูนี่แหละ
แต่พวกกูเนี่ยไอ้เหี้ยราคาสูงเอามาขายถูกเลย <laughs> สวยว่ะ
คนละลายกับเมื่อกี้นะฮาร์เลย์
ละหน่อยใช่
มีลายหลังด้วยตัวนี้
อุ้ยเหี้ยสวยจัด
มีลายข้างหลัง
อ๋อมีลายหลังด้วย
มีลายหลังด้วย
อุ้ยตัวนี้ไม่มีลายเลย
ตัวเมื่อกี้จะไม่มีลายหลังนะเฮ้ยคิด
สวยเนี่ยแหละใช่สวย
วงคิสวงคิส เฮ้ยวงนี้ตำนาน
ตำนาน สวย
จริง อุ้ยมีลูกกระโหลกโคตรเท่อะ
ไอ้เฮียกูจะใส่ไปเล่นฟิตเนส
เฮ้ยไม่ได้อันนี้ไซส์ XL ของกู
ไม่ได้เหรอ เอา กูก็ได้ว่าแบบไม่ได้เพราะมันจะเปื้อน ไม่คุ้นชื่อ
อันนี้ไม่คุ้นเลย
คิดอีกแล้ว
คิดอะไร
คิดถึงที่ไหม
ในเวลาที่เธอไอ้สัสมึงเอามาใกล้ๆกล้องสิ
เวลาที่ พูดซะร้องซะเสียเลยอ่ะมันไม่ใช่ ไซส์อะไรเดี๋ยวขอดูไซส์ก่อน
เฮ้ยอันนี้ลายสวยอันนี้ลายสวย
สวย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 
ถ้าใครชอบแบบว่าแบบเห็นหน้าชัดๆเฮ้ยเห
ชื่อคุณอย่างวะ
มือนเกมคอนท่าเลยเหมือนหน้าปกเกมคอนท่าเลยเท่มากผู้ใครมือบอลตัดป้ายฮะ
อ้าว
ใครมือบอลตัดป้ายฮะ
อาจจะเป็นของแท้ก็ได้แต่ตัดไป
เอ้ ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราขายในราคากันเองนะครับ990
แพงไป890
Iron Maiden
อ๋อเออใช่ชื่อคุ้นๆแล้ว
เอ้ย Iron Maiden คิดลายนี้
อุ้ยสัตว์สวยว่ะ
เฮ้ยอันนี้ลายคมมาก
เอ้ยอันนี้สวยมากเลยว่ะ
ลายเห็นลายด้านบนไหมคมมาก แต่ไซส์แอบเล็กไปนิดไซส์ M ครับไซส์ 38
โอ้เอ็มต้อง
อะไรครับเนี่ย Slipknot
เฮียเสื้อลายน่ากลัวมากเลย
ลายสวยมากเลย
จริงมันดูแบบดูดันเนาะ
คมอ่ะอันนี้ไม่มีลายหลังโอ้โหไอ้เหี้ยเปิดมา3กองอะมีลายหลังตัวเดียว นี่ลายคม
ACDC ตัว เดิม
เมทัลลิก้า
อ่า
ไอ้ไลฟ์ที่กูส่งให้ดูอะแล้วมันบอกเมทัลลิก้า
อ่า อ่า
อ๋อตัวนี้เองเหรอ
เฮ้ยสวย
อ๋อตัวนี้เองเหรอ
28,000ลดราคาเหลือ15,000โอ้ยลดเยอะ ลดไปหมื่นกว่า
ไซส์ M ฮะ อันนี้คุ้นๆอ่ะ
อันนี้ไข่โอ้โห
คุ้นๆโอ้โหข้ามอันนี้เลย
เออเฮียสวยสัส
โอ้ oversize ด้วย
เฮียมันไม่
Slipknot เฮ้ยแม่ง Slipknot ลายสวยมากแต่ละตัว
เฮ้ยทำไม มันลายมันน่ากลัวมากเลย
เออลายมันน่ากลัวมากเลย
น่ากลัวมันดุดันมากมันมีตัวหนึ่งอยู่ในไม่หน้ากากตัวของเนี่ย
เออ แต่มันเป็นจมูกยาวสีแดง
ใช่ใช่
โอ้อันนี้ลายสวยนี่ไม่มีหลัง
โอ้ย สวยมากเลย
ไม่มีหลังพ่อมด
อ่าอะไรวะ
ในลากระดอ
กอกระดา
กระดอกถวยจัสตินบีเบอร์
บีเวอร์
เกี่ยวอะไรกับวงล็อกจัสตินบีเบอร์วงล็อกส่วนมากจะเป็นแบบแนวโหดๆทำภาพเท่ๆ
กูก็ไม่รู้ อืม อืม
อันนี้คืออะไร
อืม
เออแต่ไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่
แต่อย่า
Megadeth
เฮ้ยย่าเฮ้ย
Megadeth
ตัวนี้น่าจะเฮ้ยเฮียสวยว่ะ
Megadeth ฮะ โอ้ลายแบบ
เสื้อตัวเนี้ยให้เสื้อตัวเนี้ยเหมาะกับพี่ไผ่
นะ
เหมาะกับพี่ไผ่ นี่แกชอบหมา
อันนี้ ACDC อันนี้ป้ายชัดจัดเลยเนี่ย
แล้วหมาดุด้วย
ดูดิ
อืม ตัวที่สอง
แต่เมื่อกี้จะออกเหลืองกว่านะ อันนี้มันพวก detail ความดำ
เออใช่ใช่ใช่
มันดำกว่านะ
อ่าเทียบ
เทียบกันนะมาเทียบดิ มันเพิ่งลงไปไม่นานเอง
อืมนี่ไง
ดู
เออใช่ว่ะ
ใช่ไหม
น่ากลัวกว่าใช่
อันนี้มันจะออกเห็นไหม
ฟันธรรมดา
ไม่เหมือนกัน
ฟันติดเลือดอ่ะ
อันนี้มันจะเป็นออกดำๆออกนี่กว่านะ
ฟันน่ากลัวกว่าเดิม อืม
เออว่ะ เล็กๆน้อยๆหมดฮะ วันนี้
หมดแล้ว
แล้วก็จะสิ้นสุดคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้
อืม
ถ้าใครอยากซื้ออยากอะไรไปติดตามกันที่ไลฟ์นะครับใครชอบแบบวงล็อกอะไรก็ลองตามกันได้นะครับขายไม่แพงเดี๋ยวสักพักพวกผมก็จะคัดแยกแล้วอ่ะโอเคแบตกล้องจะหมดแล้วบ๊ายบาย
ไม่ไป ครับผม
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตาไม่สงสารกันบ้างเลย